สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่ส่งกำลังใจ หนิง ปณิตา แห่ส่งกำลังใจ หนิง ปณิตา ล่าสุดหามเข้าโรงพยาบาล หนิง ปณิตา ถูกโยงข่าว นางร้ายหน้าเหวี่ยง สามีมีคนอื่น ซึ่งเมื่อช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ไปฉลองกับลูกสาว และคุณแม่ที่ประเทศเกาหลี แบบไร้เงาสามี จิน จริน และพอกลับมา หนิงก็มาลุยงานทันที ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆ กับประเด็นที่เกิดขึ้น ต่อมาหนิง ปณิตาได้รีโพสต์ IG Story ขณะมีคนส่งดอกไม้มาให้ที่โรงพยาบาล และล่าสุดทางเลขาหนิง ปณิตา ได้โพสต์ภาพขณะที่หนิง ปณิตา นอนรักษาตัวอยู่ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า กลับมาก็ลุยงาน บอกให้พักพัก เป็นไงล่ะ จะแกร่งไปถึงไหน คนนะ ไม่ใช่เครื่องจักร หมดสภาพเลย นายกู อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานสยามนิว ขอให้หนิงหายไวๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ